มาพี่น้องมาหาเห็ดนำกันนะครับ มื้อนี้ วันที่ยี่สิบสองพฤษภาคมนะครับ หาเห็ดเผาะอีกคือเก่าพี่น้องนี่นะครับจะมานบ่มานมื้อนี้นะครับ คนก็เริ่มหลายแล้วนะครับ พิกัดภูไม้เปาะนะครับ คำบอนเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวพัดว่าบ่บอกพิกัดนะครับผมบอกทุกคลิปนะครับบางคลิปก็บอกช่วงกลางนะครับ กรุณาเบิ่งคลิปให้จบนะครับก่อนสิเว้า ว่าบ่ส้นบ่บอกพิกัดนะครับ มื้อนี้มานบ่มานมาลุ้นกันต่อนะครับ เมื่อวานนี้มานนะครับ มื้อนี้มาหาต่ออีกนะครับ เขาลงมาแต่พุ่นบอก นี่นะครับ โอ้ยงามๆพี่น้อง นี่งามๆเลยนะครับ นี่ โอ้โห
มันบ่นั่นน่ะไปหัวสวน
ก็พอได้นะครับพอได้
ตัวเขาทั้งสองข้างทางเลยบัดนี้
พี่น้องพอ พอได้เลยนะครับ นี่ หมดยัง นะครับโอ้ ครับอยู่ พอดปานคนกองไว้พี่น้อง นะครับนี่เบิ่งนะครับ เห็ดทั้งนั้นเลยนะครับ ไม่ นะครับนี่ ปานคนกองไว้นะครับ โอ้โห อยู่พื้นดินก็มีพี่น้อง นะครับ โอ้ย คักอีหลี โอ้ย นี่ นี่ครับพี่น้อง นี่ โอ้โห นี่ แม่ ในการในการ โอ้ นี่
แรงอยู่
โอ้โหเห็ดเผาะพี่น้อง หน่วยปานว่าหินนะครับ
มีเยอะนะมัน
เพื่อนนะ
หาเลย
ปานหิน โอ้ยเพื่อนนะ คักขนาดนะครับ นี่ อย่าปากอย่าปาก คนสิคนจัก
อันนี้แบบประคำอยู่เลย
ปาด คัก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 พี่น้องเอ้ย เห็นแล้วบ่นี่สาวทรายพี่น้องมาแล้วถามหา มือสาวทรายแล้วเอาเฮ็ดนะ
พูดประมาณจัง
นะ โอ้ยเต็มกำหมานอยู่พี่น้องนะครับสำหรับมื้อนี้ก็หมานอยู่แต่ว่าบ่ ทอมือว่านนะครับ หมายนี่ก็พอได้นะครับ พอได้อยู่ได้กินนะครับพี่น้องก็ยังหมานอีกคือเก่าอยู่นะครับสำหรับ เห็ด เผาะ นะครับพี่น้อง ดอกงามๆเลยนะครับ สวยๆงามๆนะครับเห็ดเผาะมื้อนี้นะครับ งามอีหลี ของแซ่บบ้านเฮานะครับ เอามาฝากพี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจบ่ซนสาวทรายน้ำนะครับ แล้วพ้อกันใหม่ในคลิปหน้านะครับพี่น้อง